โอ้พี่น้องเขาเห็นอ้ายเพิ่นสุกรถ มาแต่ไสนะตอกแตกตอกแตกมาเนาะ อืม สบายดีอ้าย เป็นหยังเนาะ
น้ำมันเบิดฮอดแล้ว
น้ำมันเบิด เอาให้ไปชื่อให้บ่
บ่เป็นหยังถึงบ้านแล้ว
เอา โอเคโอเคสัน อ่าพี่น้อง ใกล้สิฮอดบ้านแล้วย่าดอกว่าสันอ้าว น้ำมันเบิดพี่น้องเอ้ย จื้อลายได้อเดี๋ยวนี้เนาะ โอ้ยน้ำมันแพงนี่ ส่วนลายไปก็เติมพอได้ขี่แล้วก็ขี่ไปก่อนพี่น้อง <laughs> มันเบิดอะเบิดบัดเดียวเนาะไปฉันเฮาก็เดินทางต่อพี่น้องเอ้ยโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะสุดท้ายเฮาก็มาจุดจบที่ตลาดดงคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่า หาซื้อเฮ็ดซื้อหอนเมื่อต้อนพ่อต้อนแม่ ต้อนลูกต้อนเมียก่อนเนาะเออ ไปพี่น้องเอ้ย อ่ามีเฮ็ดมีหอนอย่างนี้มื้อนี้เนาะ ก็ช่วงเฮ็ดออกอยู่ได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็บ่อยากหลายปานใดเฮ็ดดินเฮ็ดดอนเฮ็ดตะโงกเฮ็ดปวก ก็มีพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs>
ไม่ไรเด้อไปต้ม
อืม ฮะ
ไม่
โอ้
ไม่ได้ขายหน่อไม้เบิ่งหักแล้ว
บ่ได้กินดอกหน่อไม้พิษกระเพาะ
ต่อเด้ต่อเด้
โอ้ย
เฮ็ดเฮ็ดบาทนี่อันละห้าพัน
อันห้าพันบ่นี่ฮะ
ห้าพันกีบนะ
ป้า
อันจะเอาหน่อไม้มันพิษกระเพาะ
เฮ็ดมันพิษหยังก็บ่นี่หาเรื่องกัน
ของบ่อยากซื้อของ
หาเรื่องบ่จักซื้อนำเล่ากัน
ว่าซื้อแล้วนะอันหาพันอย่าว่าฉันว่าสิ
อืม อืมอันนี้ก็ห้าพัน
เออหาพันเบิดนี่นี่
ป้าพี่น้องเอ้ยห้าพัน หรือว่า
ของธรรมชาติ
สิบกว่าบาทหนึ่งเนาะจานละสิบปลายบาทพี่น้องเอ้ย อีหยังเฮ็ดหยังเฉยๆนี่
อันใดเฮ็ดน้ำเพิงอันนี้เฮ็ดน้ำเพิงนี่นี่จานละ
เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดน้ำผึ้งบ่นี่น่ะ
เออน้ำเพิงขาวอันนี้ฮะ
อันนี้เด้อค่ะ
อาจารย์อยากให้คอยพลาด
เออ อันนี้เฮ็ดผึ้งเฮ็ดผึ้งแดงบ่นี่
เอออันนี้เฮ็ดเพิงอันแดงอันนี้
อืม
เออน้ำเจ้าเฮ็ดเพิงขาวอันนี้เฮ็ดดิน
แต่ว่าแต่ว่าบ่มีเฮ็ดขมบ่
บ่บ่มีเฮ็ดขม
อืมก็เมื่อแกงขมเขามาส่งคืนเจ้าได
เออมาส่งซะ มาส่งเรา
ไปสิแกงมาให้พร้อม บ่บ่มีผักติ้วบ่เอ้ย
แกงแล้วเจ้าก็มาสู่คอยกินก็ได้เบอร์
อื
มันบ่มีผักติ้วค่ะ
ม เฮ็ดปวกบ่มีบ่
เอ็ดผัวขายเบิดกินนี้
เบิดแหละ
เอ้าเบิดบางหนึ่งนี่เจ้ามาซ่า
โอ้ยซาพูดซาพู อืมไปหาเองบ่
อันนี้บอกไปหาเอง
ป้าคือเก่งแท้มีเจ้าเฮ็ดนี่บ่เจ้านี่นี่
แล้วก็มีหลายคนหาเนาะมันจะคอยผู้เดียวคอยผู้เดียวได้สิได้ซ้ำนี้
หลายคนหา
เอ้า
ไผแหน่สหาน่ะ
เอาลูกเต้าแล้วหาซอยน้องนงแล้วเออ
มาช่วยกันบ่ อ๋อโดย
คอย
<laughs> โอ้
มาจำได้แล้วบอกภาคความมีนะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
หน่อไม้แล้วก็ย่าพี่ก็พอแล้วบ่ได้ซื้อซอยขอจักเถื่อได้หน่อไม้ฮะ
อื ม ก็กระพิษดีๆเลยเอ้ยเฮากินในกระเพาะก็ขึ้นเลยเนาะแต่ว่ามักอยู่แต่ว่าถ้ามักก็มักอืม
กองหาพันกีบหน่อไม้ก็ได้บ่ได้แพงดอกถูกๆได้นี่เออสิบพันหาสองกอง
ห้าพันพี่น้องอันนี้ก็ สองอันในสิบพันก็แม่นความเจ้าอยู่ถาดละห้าพันสองถาดก็สิบพัน
เออ
<laughs> เอ
ก็ตลกตะไลอ่ะคนละ
อ อันนี้ก็ป้าพี่น้องไอ้คำว่า
อาการเจ้าสิเอานี่เขาจะว่าถือกันนี่หาอันนี่เศร้าพันนี่
หารสามพันอีก
เออ
ข่อยท่านได้ต่อแล้วจะลดให้บ่อยบ่นี่
ต่อบ่ท่านได้ต่อบ่ให้เจ้าต่อขอยรุดให้เจ้าโลกขอยจะขายแฮงอะเด้
ก็ดีแท้ก็ใจดีแท้ไปค่าก็ถ้าได้ต่อก็ลดเลย ป้าห้าสามจานบ่
ขอยอยากได้เงินไวฮะเด้เฮ็ดได้ซะ หาเบิดอันนี้นี่นี่เศร้าพันกีบ
ห้าจานสามพันพี่น้องเอ้ยป้าห้าห้าถาดนี่ห้าห้าสี่สิบกว่าบาทพี่น้องเอ้ยเป็นเงินไทยกันบัดอันนี้ได้สามสี่อันนี้ได้สาขายไปได้
อ้อ หาของแม่ผู้ทางนั้นพากกันเลย
สี่อันหาเช้าพัน
ว้า เอ้า อันนี้อันนี้อันนี้ขายสามพันนั่นหาอันอันนี้สามพันคือกัน เอ้ามันก็ก็เมนอยู่ดอก <laughs> ถาดละห้าพันสี่อันมันก็สามพัน
คอยคอยหารูดเด้หาอันหาสาวเขาว่าจังซี่
เอ อ โดยคือใจดีใส่จากเมื่อบ่ด้วยจังใด
เออ คอยอยากเมื่อหาเด้ซะมันไกลเติบบ่แม่นมันไกลเจ้าเห็นแล้วว่าข่อยย่างเมื่อเจ้าอยู่ทหารเมื่อน่ะก็ล่ะ
เออ บ่
ข่อยย่างเมื่อนี่แล้ว
ย่างเมื่อหน้าผู้นี่ฮะ
เออเมื่อบ่เมื่อน่ะเจ้าจอดรถทหารข่อยย่างถามเจ้า
ปอ
ข่อยย่างเมื่อข่อยข่อยสิฮอด
โต ไปไปไปสันอันอันหิบเผาหิบเผาใส่ถุง
ของแม่เองก็สวย
มามามาสิใส่ค่ะข่อยย่างเมื่อข่อยสิว่าข่อยอยาก
อืม เมื่อเผาเมื่อหาลูกหาผัว
อ่านี่
อย่าว่าทะลก
เลย อืม
ข่อยยังอยากหัว
เอานี่ใส่ก้อนอันนี้เอ้ยเพราะว่าเฮ็ดเฮ็ดอันนี้มันเฮ็ดนี่มันหมักมุน
เอาตัวใดเออตัวนี้อันหนึ่งมันอันนั้นเนาะ เอาตัวนี้ลงก่อนมันหนักตัวนี้
อื ม อันนี้ของไม่ตู้บ่อันนี้ไปหาบ่เจ้าก็ได้
ไปหาเลย
ป้าไม่ตู้ก็ไปหาเอง
ไปหาอะไรแม่ใหญ่แล้วก็ไปหาคือกัน
บ่
ในตู้ก็ยังไปได้อยู่ได้
เออ เพิ่นยังหันยังมั่งอยู่
ขายเนี่ยได้ใช่อันนี้ของเจ้าก็
แม่ขายละสิบ
อันละสิบอันนี้ฮะ
แมน
เอ้า คือขายแพงแท้
เอาเด้อหวานนี่
มันคนละที่หอบางแน่มันกระนมอันนี้ฮะ
คนละหีห่อเหล้าอ่ะบาน
คนละยี่ห้อ
บานพักคักๆเด้อซุเจ้าหวาน
โอ้
สามสิบสองสี่อันน่ะ
ถาดละสิบพันผู้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
สองอันสิบห้า
โอ
ทำไมได้บ่เอาบ่นี่
้
ยางของยางก็มี
ขายบ่
อื
ดีได้สิซื้อเอาโลดแล้วซื้ออยู่ดอกกันนั่นฮะ
ม ลดเท่าไหร่อะสามพัน
โอ้
อ้าวโอเคซั่นพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่เว้าสามพันบัดนี้ไปเว้าสามสิบไปเลย โอ้ย
เด้อไปกินเหล้าเด้อเฮ็ดขอยแซ่บแต่แท้ได้หันแต่เฮ็ดแซ่บค่ะ
แซ่บบ่
เราเราเรามาสวยเหลือเมียข่อยอีกเด้เราจอดรถอาหารข่อย
บ่แซ่บก็สิมาส่งคืนหรอก
เออ
ถาม
อื
มาช่วยเหลือทุกคนนะกว่าเห็นว่ากันนะ
ม
โอ้ยสวยเหลือกาเนาะ
ยังอีกบาดนี้ โอ้พี่น้องเอ้ย
เอ้ยซื้อให้ผู้สาวแน่
ก็เล่าได้มาซอยอันเมีย
อืมเอ้าโฮมกันเลยบ่น่ะเจ้าก็โพดโพ
ต่อนี่ลูกมาเอา
ให้เฮ็ดจังได๋ซะ
โอ้บ่แบ่งให้เฮาแหน่มา
มันประมูลเฮ็ดอันนี้มันประมูลเนาะมันมีแต่
บ่มุ่นบ่
บ่มัน
นม
อ้าวโอเค
บ่เป็นหยังอันนี้ฮะ
ห่านไม่ไม่ตู้ยังอีกมาอีกแล้วบัดนี้
ชื่อชอนแน่นะ
อ้าวเท่าไหร่นั่น
พันห้าพันคือ
ห้าพันคือกันอีก
พันคือกัน
โอ้ ย
มาได้ไหมทงยางทงยางข่อยเบิดเลย
อืม ของของเอ้ยเพิ่นก็ห้าถาดบ่
หาถาด
เอาเอาเฮาเฮาเฮาบ่ขี้โกงเจ้าดอกจ่ายเต็มคือเก่าหั่นแหละ
อุ้ยขอบมุกขอบใจหลายๆให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าเด้อ
เอ อบ่เป็นหยังถาด ถาดละ ห้าพัน ก็ห้าพันนั่นแหละเนาะ อืมเอาไม่ตู้หยังกันน่ะเฮาเฮาทันได้เอาก็เอาถุงมาใส่แหละ
แม่ตู้
<laughs> โอ
แม่ยายแหล่แม่ยายแหล่
้ ไม่ใหญ่เละ
โดย
อ๋อเจ้าน่ะซื้อไม่ใหญ่เละโอ
โดย้
ก็เอาเฮ็ดเละมาขายผมเนาะ
โดย
บ่หยอกเด้ออย่าให้เฮาเด้อ <laughs> เอาเอาเอาจัง
โดยบ่
เจ้าอย่าว่าคอยเดี๋ยวหัวแล้วเจ้าก็ได้
ใดเพิ่นก็ จังใดก็เอาเอานี่ใส่ก่อนไปยังมีตู้เอาตัวนี้มันชงสิบ่มุนหั่นนะ
ใส่นี่
อันนั้นเอาใส่เทิงเด้อเฮาเคยซื้อเมื่อน่ะมันอยากอยากมุนโพด
ใส่แบบซี่ก่อนเออเราเคยซื้อในสิขอได้เลย
อื ม โอ้ย
นี่ใส่แบบซี่ก่อน
สิว่าแต่เคยถอดตลาดดงนี่
เอามาประจำมาแต่เทน
ต้องยางคือน้อยเนาะบาทรุ่นใดเนาะบาท
รุ่นรุ่นชิด
กันรุ่นเนาะ
อ่า
พัดหน่อไม้กับพริกกับพอเขาได้จะได้ขายกันหน่อไม้
ฮะนี่แล้ว
นั่นแหละหน่อไม้อะขายกันนะ
มันคือล้นอัญญะแท้น่ะ อ
มันใหญ่บ่โถงมันใหญ่ไปบ่
ืม โดย เอ้าพี่น้องไงมันมุนแหละ อื
เดี๋ยวจะมาละ
ม เมื่อล่างก็บ่ได้กินเลย
โอ้ยล่างบ่เคยนี่เหรอ
เออ เอาอันนี้ของไม่ตู้เอาตู้เอาขอบใจหลายๆ
ขอบใจเด้อลูกเด้อขอบใจหลายๆเด้อโชคมาเด้อ
อื มโดย
อันชีพทวงงง
สามถาดบ่ของเจ้าน่ะไม่ตู้
เลย
จะกีบสามถาด
สิบห้าพัน
สิบห้าพันกีบโอ้ย
โอ้เข้าใจเลยอ๋อ
โอ้ยไม่ตู้เอาเฮาบ่มีเงินน้อยไม่ตู้เอ้ย เออบ่ทอนก็ได้บ่ทอนก็อย่า
โดยโดยโดย
เออเราเฒ่ากว่าหมู่ไม่ตู้นี่ เนาะเออโอ้ยอย่านบอย่านบอย่าอย่าอย่าเฮ็ดไปซั่นเดี๋ยวบาปเดี๋ยวเวร เออคนเฒ่านบเล็กน้อยบ่ได้บ่ได้บ่ได้บ่บ่คือ
เบิ่งดูจานของไผแน่
เออเอาพี่น้องเอ้ย
ให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าเด้ออ้ายเด้อ
อืม โดยอ๋อพี่น้องเอ้ย ไปสามถุงสี่ถุงบัดนี้เนาะ กินแต่เฮ็ดบัดนี้อืม
ของข่อย
ไปพี่น้องเอ้ยเลาะเบิ่งอีกก่อนเนาะอ่าอันนี้ครับผักแป๊บหนึงได้บ่อืม
ได้ได้
ฮะ
ได้
โอ้ยบ่เอาดอกตออย่ามาตอด <laughs> ไปพี่น้องเอ้ยมันค่ำมันมืดแล้วเนาะสิเบิดแล้วโอ้ย อืม
พอแน่ไม่นี่หาพันกีบ
เฮ็ดไข่ก็บ่
โอ้ยพิษกระเพาะนะหน่อไม้นะ เห็ดไข่ ใช้เห็ดไข่มันบ่คันบ่ ป้าถาเท่าไรนี่
ขาดสามสิบ
เจ้าจะว่าแพงนะข่อยเลนปุ๊บได้ข่อยบ่มีเงินอยู่
เจ้าหาไว้
เออเนี่ย
หลายแต่แต่ข่อยเฮ็ดน่ะ
รุด อันนี้น้อยๆนี่ได้ซะ
<laughs> สามพันหน่อยๆนะ
โอ้น้อยๆนะเช้านี่เจ้าหาเจ้าก็เอาว่าไม่รู้มันต่างกันหลายแห้งได้นี่ฮะบ่เจ้าเบิ่งนี่
เอาอันนี้อันนี้ของของเขาฝากข่อยเขาว่าซาวของข่อยเองอันนี้เช้าหา
ลิบลีได้นี่ อื มอันนี้ข้าวฝาก
แม่นสาวพันก็สิขายนี่เอาโลด
เออสามพันก็สิขายอีกข่อยท่านได้โตแล้วเจ้าก็รุดเอารุดเอา
ขายแล้ว บ่ข่อยอยากเมื่อข่อยบ่ให้ต่อข่อยรุดโลด
<laughs> ยากลูกน้อยผู้เอื้อยเพิ่นเฮงเว้าคักยากลูกน้อยว่าซั่นโอ้มามามาซั่นมาโอ้ยเนาะ อืม
งามเด้อื
อ มมีคนเฮ็ดระงูกระงืกผู้พี่น้องเอ้ย บ่เอาดอกอันนี้เอาแต่เฮ็ดไข่นี่อันนี้เพิ่นก็บ่รุดบ่อันนี้
รุดอะไรเนาะสิบพันบ่
เอาแนวมันละของ
สิบพันพอดีเป็นสามสิบเนาะ
แม่นเออก็คืออะไรแบบนั้นอย่าว่าเจ้าจากเมื่อหั่นหรอกอืม
นั่นแหละยังวะ
โดย
เฮ็ดงามๆเด้อ
จักว่าอยู่ในกล้องชื่อบ่จักจังรุดเอารุดเอานี่
นอกกล้องข้อยก็รุดอยากเมื่อ
<laughs> ว่า นอกกล้องเจ้าก็รุดอยู่บ่
เอออยากรุด
ยันว่าพอได้ปิดกล้องแล้วบัดโอ้ยบ่ได้เลยบ่รุดแล้วว่า เอาจากมืออะไรพี่น้องเอ้ยโอ้มาซื้อตอนค่ำนี่ดีแบบนี้นี่เองเนาะเพิ่นรุดได้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยถือยามเช้าขายแพงมื้อแลงขายถูก
อันนี้ได้ซะอันนี้ได้ซะจะขายได้
อันนี้สิบพัน
สิบพันบ่อันนี้นะ
อันนั้นสิบห้า
อืมฮันเด้ เดี๋ยวอยู่ไปเฮิงๆอีกก่อนพี่น้องให้เพิ่นรุดอีกก่อนเนาะ
อันนี้นะได้แต่สิบกับสิบห้า
อาสิเอานี่ซอยก็ได้ไหมเอามาเคียบนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม
<laughs> เดี๋ยววันนี้
ฮะ อิหยังอีกบาดนี้ บ่มันขมหวายนะ บ่มากินขม
บ่ได้เงินแล้วดอกบ่ได้โห
มักต้องอีกอ้าว บ่เอาหนึ่งก็สิเอาหนึ่งเนาะไม่ใหญ่นี่ก็ได้ ฮะจานเท่าไหร่ล่ะ สิบพันเออเอาเอาซอยก็ได้ ฮะน่ะให้งอไปเรื่อยๆ <laughs> ซอยหนึ่งอีกได้สอง บ่ไหวได้เจ้าแบบนี้เนาะ
เออได้สามสิบ
อื
อันนี้
มโอ้ยไม่ใหญ่นี่เนาะพี่น้องเอ้ย อืม มักต้องมันแซ่บอยู่บ่แม่ อ๋อมีแต่หวานเลยครับบ่เคยเห็นนะมักต้องหวานนี่
บ่หวานอันนี้บักต้องพัน
แต่ว่าเมื่อกินตาจนฮิปไปจัก
บักต้องพันจะมากินมังโลด
ใช้ถุงหนึ่งบ่นี่ฮะ
สอง
ถ้าเอาถุงเดียวได้ไหม
โอ้ยเอาใส่ให้สอง
ป่าผู้เฮ็ดแบบนี้นะเฮาสิบ่เว้าน้ำเจ้าบัดหน้าฮะ
ผิดหวังหลาย
ผู้ ว่าเอาถุงเดียวไปยักยัดเยียดให้กันดีๆนี่เนาะ โอ้ยเอาอันอันแบ่งให้เพิ่นหน่อยเด้อสามพันนั่นแหละอ่า
เจ็ดสิบกับสามพัน
เก้าสิบโดย หืม ซอยอยู่ซอยเด้ โดยโดยอ่าขอบใจหลายๆ
ขอบใจเด้ อ
อืม พอแล้วพี่น้องไงบัดนี้ เงินเบิดแล้ว โอ้ย
ซอยได้กว่า
มีตู้ก็ให้ช่วยมาเคียบอีกโอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม ของเจ้าเองบ่แม่ตู้ อ่าตู้ฟ้าผลก็มาหลายผู้พี่น้องเอ้ย
อันละหา
ได้สิเมื่อได้บัดนี้เนาะ เออ
มันหนีสะกอนแล้วคือมันเบิดสะกอน คือบ่มาหรอก
โดยอ่ะแม่ตู้อ่ะ โดยขอบใจละลาย ที่ซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็ปีด
อืม ฮะ โอ้พี่น้องเอ้ยฮะ ฮะ ห้าสิบพัน โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม พี่น้องเอ้ยจักมันยังพยานี่เนาะอ่าเอ๊ะ เอ๊ะกระทึกคือเก่าพี่น้องเอ้ย อืม ไปโอเคพี่น้องเอ้ยไปพอแล้วบัดนี้เงินเบิดละ เบิดหลายพอสมควรอยู่เนาะพี่น้องเนาะ อืม
มาไม่ไรบ่ลูก
อื มโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ลูกว่าหันเจ้าหาพันแม่ก็ขาย
พอแล้ว อืม ก็เบิดแล้วบัดนี้เนาะอ่ากลับก่อนพี่น้องเอ้ย
ชื่อถั่วต้มมาเขียบทุกซอยแม่แน่นี่ที่พันแม่ก็ขายนี่
อ้าวบัดนี้
มามาซอยแม่แน่แม่สิขายให้ลูกที่พันอีกนี่มาเบิ่งลูกนี่
เงินเบิดแล้วได้มีตู้
มาดอกมาซอยแม่นะ
บ่เอาเอามักทั่วต้มก็ได้เอามักทั่วดินก็ได้ซอยเอา ห้าพันบ่
เออ
เออเอาซอยสองอันก็ได้แม่โอ้ยเนาะใครก็ไม่อยากให้ซอย
ซอยแน่เฮ้ยแม่เลี้ยว
ไว้แล้วลูกเต้าก็เบิดเงินเบิดคำแล้ว
แม่เลี้ยวเห็นลูกไข่แต้นะผู้โอ้ยบ่าวเตียงมาอีกเลยว่ะ
บ่
เออคอยอยู่
โอ้ยอ่ะแม่
ขอบมกขอบใจเด้อลูกเด้ออยู่ดีไม่แหงโชคหมานร่ำรวย
โดยเจ้าเจ้า ไปพี่น้องเอ้ยกลับก่อนบัดนี้เนาะ เบิดเงินหลายแล้ว อ่า โอ้พี่น้องเอ้ยฝนก็มา อึกกระทึกดึกน้องบัดนี้เนาะ ไป ขอตัวกลับบ้านกลับช่องก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ อ่าได้ของกิน มีแต่เฮ็ดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เอาเฮ็ดก็พอแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ กินมื้อละเล็กมื้อละน้อยพี่น้องเอ้ย อืม อ่าตัวฝนก็จ้าจ้าพี่น้องเอ้ยแฮงขนาดเลย อืม โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ขอตัวออกเดินทางกลับบ้านกลับช่องก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ฟ้าฝนก็โอ้ย ตกดีขนาดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ พิลึกพิโลบ้านเฮาก็น้ำท่วมเข้าก็ทึกพี่น้องเอ้ย อ่ะก็ได้แวะมาตลาดดงคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยซื้อเฮ็ดซื้อหอนเมื่อผากพี่ผากน้องเนาะผากพ่อผากแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ ถูกแฮงพี่น้องเอ้ย กองหนึงน่ะจะตีเป็นเงินไทยน่ะประมาณสิบบาท สิบ สิบ สิบกว่าบาทน้อยๆเนี่ยสิบบาทประมาณสิบเอ็ด สิบสองบาทนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่ากองหนึงเฮ็ดเนาะแต่ว่ามันเป็นเฮ็ดเผิก เฮ็ดดินป้าโจ้พี่น้องเอ้ย อืมมาเตียงก็เลย ซื้อเฮ็ดเบิดอาหารนะยังบ่ฮอดฮอดสองร้อยบาทพี่น้องเอ้ยเบิดร้อยกว่าบาทนี่แหละซื้อเฮ็ดเนาะ เออพอกินพี่น้องเอ้ยพอกินอาหารบ้านนอกบ้านนาเราบ่แพงเนาะ เออแต่ว่าเห็ดปวกเห็ดระโงกจั่งซี้ก็อยากแพงแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเห็ดอย่างอื่นก็ บ่ค่อยแพงปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เออ อ่ะสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคน ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเด้อพี่น้องเด้อ